สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Sissie Gypsy นะคะ ในคลิปนี้นะคะ เราจะมาทำนายดวงชะตาของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎประจำเดือนกันยายนปี 2565 ค่ะ การทำนายนะคะจะเป็นการทำนายโดยภาพรวมนะ ไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่งเป็นพิเศษเลยนะคะ ก็ขอให้ฟังไว้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะ แล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยค่ะเกดจะใช้หลักโหราศาสตร์ไทยนะคะ โดยการดูดวงชะตาให้เพื่อนๆ ผสมกับไพ่ยิปซีนะคะ เพื่อนๆก็สามารถดูตามลัคนาของตัวเองได้เลย ถ้าสงสัยว่าตัวเองเป็นลัคนาอะไรก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ Facebook เพจ Sissie Gypsy ได้นะคะ เกดก็จะตอบให้เพื่อนๆทุกๆคนเลย หรือว่าถ้าใครอยากดูดวงเป็นพิเศษนะ ก็ติดต่อเข้ามาได้ค่ะถ้าฟังแล้วชอบก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ หรือว่าถ้าอยากเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนี่ย กดติดตามช่อง Sissie Gypsy ไว้เลย เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดสำหรับคลิปหน้าค่ะชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ ในเดือนนี้นะ ก็น่าจะเป็นช่วงที่ดีเกี่ยวกับเรื่องของการเงินค่ะ เนื่องจากมีดาวหลายดวงนะคะ โคจรเข้ามาในจุดการเงินของคุณ ดาวพุธซึ่งเป็นดาวจากการสื่อสารแล้วก็สิ่งที่อยู่เบื้องหลัง โคจรถอยมา พร้อมกับดาวศุกร์ค่ะ ซึ่งมาจากจุดครอบครัวแล้วก็จุดโชคลาภรวมถึงที่ตรงนั้นเนี่ยมีดวงอาทิตย์ที่ลอยเด่นเป็นเจ้าบ้านอยู่ทำให้คุณมีโอกาสนะที่จะมีการเงินที่มั่นคงนะ มีโอกาสที่จะได้เงินจากหลายแหล่งหลายทางค่ะ ถึงแม้นะช่วงนี้ดาวพุธจะเดินถอยหลังมานะคะ มันก็อาจจะทำให้คุณเกิดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการล่าช้าในการพูดคุยหรือว่าการเจรจาต่อรอง แต่มันก็อาจจะหมายถึงว่าลูกค้าเก่าหรือคนที่เป็นคนรู้จักเก่าๆเนี่ยกลับมาเพื่อให้คุณมีงานหรือว่าต่อยอดในงานของคุณได้ แล้วก็มันก็ยังหมายถึงว่าช่วงนี้การเงินของคุณเนี่ยก็จะดีขึ้นค่ะ มีโอกาสที่จะได้เงินจากอสังหาริมทรัพย์ด้วยนะ ชีวิตคุณช่วงนี้ก็จะมีแต่เรื่องเงินเงินทองทองทำอะไรก็คิดแต่ว่าจะได้เงินหรือเปล่า ลงทุนอะไรก็ต้องคิดแล้วว่าจะได้เงินเข้ามากี่เปอร์เซ็นต์อะไรแบบนี้นะคะ ฉะนั้นเนี่ยก็ดูแล้วว่าโอกาสที่จะมีเงินเข้ามาในหลายๆทางเนี่ยก็มีเยอะมากนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการทำงานนะ ดาวเจ้าเรือนกัมมะคุณนี่ก็อยู่ในจุดที่โชคลาภนะคะ ยิ่งเป็นปัจจัยส่งเสริมให้เดือนนี้คุณมีโอกาสได้รับอะไรดีๆมากยิ่งขึ้น งานที่เหมาะกับคุณช่วงนี้ก็น่าจะเป็นงานที่เป็นจ็อบๆค่ะ ทำแล้วจบไปเพราะว่าดาวที่เป็นดาวเจ้าเรือนการงานเนี่ยยังได้มาตรฐานที่ยังไม่ค่อยจะดีนักนะคะ ใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการต่างประเทศหรือว่าการติดต่อสื่อสารด้าน IT หรืองานออนไลน์เนี่ยก็ส่งผลให้มีโอกาสได้รับรายได้เข้ามาดีมากกว่าปกตินะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่ยิปซีมีอะไรจะบอกคุณบ้างนะคะ เกดชอบไพ่เซตนี้นะ รู้สึกว่ามันสวยอะแล้วก็ มีความสวยงามอ่อนโยนนะคะ สามารถเล่าเรื่องราวของเพื่อนได้ในมุมมองที่มีความสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับเพื่อนๆบ้างนะ ราชินีดาบ 7 เหรียญ 10 ไม้เท้า The Hierophant 8 ถ้วย The High Priestess ราชินีถือเหรียญ 2 ไม้เท้า The Sun 6 เหรียญ 4 ไม้เท้า Death สำหรับชาวกรกฎนะคะ เดือนนี้ก็ดูค่อนข้างผ่อนคลายมากกว่าเดิมไหมนะคะ คุณมีความผ่อนคลายที่ผ่านมาคุณอาจจะเจอเรื่องหนักๆ หรือมีเรื่องให้ต้องฝ่าฟันมากกว่านี้ เดือนนี้คุณดูผ่อนคลายมากขึ้นนะคะ คุณรู้สึกว่าสิ่งที่ลงทุนลงแรงไปเนี่ยเริ่มได้รับผลงอกเงยเป็นต้นละ เริ่มที่จะได้รับผลประโยชน์จากสิ่งที่ทำงานอย่างหนักลงไปนะคะ มันก็อาจจะเป็นช่วงที่คุณได้พักมากขึ้นนะ แต่ว่าดูแล้วมันไม่ใช่ช่วงที่คุณจะเจรจาตกลงอะไรกับใครสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยที่คุยกับคุณเขาอาจจะต้องรอคอยคำตอบจากที่ไหนสักแห่งหนึ่งหรือว่าคุณอาจจะต้องรอคอยคำตอบจากคนที่คุณติดต่อหรือเจรจาด้วย มันอาจจะมีโอกาสที่จะทำให้การติดต่อสื่อสารเกิดความผิดพลาดขึ้นมาก็ได้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของรอบๆเนี่ยครอบครัวก็ยังไม่ได้ถึงจุดที่จะมีความสบายนักนะคะ มันเหมือนว่าคุณยังต้องแบกภาระอะไรบางอย่างกับครอบครัว แล้วก็ดูจะมีปัญหามากมายที่ยังทำให้คุณต้องคอยแก้ไขนะคะ แต่ว่าเดือนนี้เนี่ยปัญหามันไม่น่าจะหมดไปนะ แต่ว่าเกดมองแล้วมันน่าจะเป็นการเปลี่ยนมุมมอง และก็วิธีคิดของคุณมากกว่าที่จากที่เคยเครียดกับเรื่องราวหรือปัญหาต่างๆ เดือนนี้คุณมองโลกเปลี่ยนไปอะมองอะไรให้มันง่ายขึ้นนะคะ มองโลกในแง่บวกนะคะ ซึ่งการมองโลกในมุมแบบเนี้ยมันก็ทำให้คุณมีความสุขมากยิ่งขึ้น แล้วนอกจากนี้มันก็ยังทำให้คุณมองเห็นหนทางที่จะเดินไปถึงจุดหมายหรือว่าไปแก้ไขปัญหาได้ ฉะนั้นเนี่ยการมองโลกในแง่บวกเนี่ยมันก็จะช่วยให้คุณสามารถไปถึงจุดมุ่งหมายคุณได้อีกด้วยในเรื่องของการเงินเนี่ยมีโอกาสที่คุณจะได้รับเงินนะคะ จากกิจการที่คุณมีการลงทุนลงแรงไป แล้วก็อาจจะเป็นรายรับที่มาจากหลายๆทางเลย เพราะว่าคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องชื่อเสียง หรือว่ามีเงินเข้ามาให้คุณได้มีความสุข แล้วก็มีโอกาสที่จะได้เงินจากการติดต่อสื่อสารนะคะ แล้วก็การที่จะต้องมีการเจรจาอะไรบางอย่าง ใครที่ทำเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสวยๆงามๆนะคะ ก็มีโอกาสที่จะทำให้มียอดขายมากขึ้น หรือว่าใครสร้างแบรนด์ของตัวเองก็มีโอกาสที่แบรนด์คุณเนี่ยจะเป็นที่รู้จักมียอดขายเข้ามาค่อนข้างปังมากๆนะคะ แล้วก็ชาวกรกฎคนไหนที่เป็นศิลปินนะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นคนที่อารมณ์สุนทรี ร้องเพลงเพราะนะแล้วก็มีศิลปะในตัวเองนะคะเดือนนี้ใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับความสามารถพิเศษของตัวเองเนี่ยก็ทำให้คุณมีรายรับเข้ามาได้ค่อนข้างมากนะคะแต่เหมือนว่าเดือนนี้คุณมีแผนที่จะลงทุนในเรื่องของกิจการของคุณบางอย่างนะอาจจะเป็นการลงทุนในเรื่องของอาชีพในงานฝีมือของคุณก็ได้นะคะซึ่งคุณสามารถทำได้แหละแบรนด์ที่คุณกำลังจะทำหรือว่าสิ่งที่คุณกำลังจะสร้างจะสร้างชื่อเสียงแล้วก็ทำให้คุณเป็นที่รู้จักด้วยนะคะในเรื่องของโชคลาภนะเดือนนี้คุณมีโอกาสนะคะเหมือนมีลุ้นที่จะได้รับโชคหรือว่าได้รับเงินจากการเสี่ยงโชคบ้างพอประมาณนะคะขอให้มีลุ้นเนี่ยอย่าลงเยอะนะในเรื่องของการทำงานนะคะคือเดือนนี้คุณเนี่ยเป็นศิลปินคุณต้องใช้อารมณ์ในการทำงานนะถ้าแบบไม่ได้อยู่ในบรรยากาศที่พร้อมถ้าไม่ได้มีบรรยากาศต้นไม้เล็กๆแสงสาดพอประมาณนะคะแล้วก็มีเพลงกล่อมคุณก็จะเป็นคนที่เหมือน ยังไม่ได้อารมณ์เลยฉันยังทำงานไม่ได้ฉันยังคิดงานไม่ออกนะคะซึ่งอันนี้แหละก็เป็นปัญหาของชาวกรกฎนะที่จะมีความเป็นศิลปินค่อนข้างมากนะคะคืองานของพวกคุณเนี่ยมันเหมือนเป็นจ็อบอะที่ทำแล้วก็จบไปทำแล้วก็ให้มันเป็นเคสเคสอะค่ะเหมือนกับว่าคุณจะต้องทำให้มันสำเร็จทีละอย่างถ้ายังไม่จบเคสนี้คุณก็ไปต่อไม่ได้นะคะเนี่ยคืองานของคุณเนี่ยจะต้องเป็นเคสเคสนะคะมันเหมือนให้มันจบไปก่อน1งานก่อนที่จะเริ่มงานใหม่ได้ซึ่งก็เป็นช่วงที่คุณอาจจะได้งานมาหลายๆเคสนะคะมันทำให้คุณค่อนข้างที่จะต้องดีลงานหนักเหมือนกันแต่คุณสามารถจัดการมันได้ดีมากๆเลยนะคะเหมือนกับว่าช่วงนี้คุณพบปัญหาหรือว่ามีเรื่องจุกจิกอะไรหลายๆอย่างนะคะแต่ว่าด้วยความที่มีทัศนคติเชิงบวกของคุณเนี่ยมันทำให้ปัญหาทุกอย่างมันกลายเป็นเรื่องที่ง่ายเลยแล้วคุณก็สามารถเดินทางไปถึงเป้าหมายหรือจุดหมายของคุณได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ แต่ว่าช่วงนี้นะใครที่มีลูกน้องอาจจะต้องระวังสักนิดนึงค่ะเพราะว่าลูกน้องคุณเนี่ยมีข้ออ้างเยอะมากเลยเกี่ยวกับการลางานหรือการทิ้งงานนะคะมันทำให้คุณปวดหัวแล้วก็ต้องมานั่งทำงานด้วยตัวเองอ่ะมันไม่ได้สบายจ้างลูกน้องทั้งทีก็ควรจะมีคนช่วยงานเนอะแต่คุณรู้สึกว่ามันไปอีกแล้วมันทิ้งงานอีกแล้วนะคะฉะนั้นมันเป็นช่วงที่คุณจะต้องคุยกับลูกน้องคุณให้ชัดเจนนะอาจจะต้องคุยเป็นลายลักษณ์อักษรที่มีการเซ็นเอกสารหรือว่าค่อนข้างเป็นทางการสักหน่อยนะคะเพราะว่าลูกน้องคุณค่อนข้างจะเห็นว่าคุณเป็นคนใจดีนะแล้วก็อยากจะลาเมื่อไหร่ก็ลามันทำให้คุณเหนื่อยมากกว่าเดิมนะคะฉะนั้นเนี่ยการใช้เอกสารที่มันเป็นทางการเนี่ยมันก็จะช่วยให้ลูกน้องคุณมีความเกรงใจแล้วก็เกรงกลัวคุณขึ้นมาได้บ้างนะในเรื่องของความรักนะคะคนมีคู่เดือนนี้ก็ เหมือนคุณทั้งคู่เนี่ยรอคอยอะไรกันบางอย่าง ยังไม่ได้มีความสดใสชื่นมื่นกันมากสักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ทุ่มเทกันไปในเรื่องของการทำงานการหาเงินมากกว่าที่จะให้ความรักหรือว่าทำให้คุณทั้งคู่มีความสดใสโรแมนติกอะไรแบบนี้ ฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ก็อาจจะต้องเติมความรักกันเข้ามาให้มากขึ้น การพากันไปเที่ยวไปพักผ่อนนี่ก็จะช่วยได้นะคะ มันทำให้ความรักของคุณน่ะสดใสมากขึ้นสำหรับคนโสดนะคะ คุณยังไม่พร้อมที่จะเปิดรับใครเข้ามาในชีวิตหรือเปล่า คุณเน้นแต่การทำงาน การที่อยากจะมีเงินเข้ามามากๆ แล้วก็คุณก็ติดมากด้วย ใครที่คุณไม่ชอบนะคะ พรุ่งนี้คือคุณก็ไม่คุยเลยอะอารมณ์แบบไม่ได้ไม่คุยแล้วอย่างนี้ แต่ถ้าเกิดคุณชอบใครเนี่ย คุณก็อาจจะทุ่มเทความรู้สึกลงไปค่อนข้างมากนะ มันทำให้คุณรู้สึกเบื่อหน่ายกับการทุ่มเทความรักความสัมพันธ์ หรือว่าทุ่มเทความรู้สึกให้กับใครสักคน มันทำให้คุณไม่อยากที่จะคบใครหรือว่าเปิดใจให้กับใครในช่วงนี้ ก็แนะนำว่าถ้าเกิดว่ายังไม่อยากคบใคร ก็ให้ใช้เวลากับการทำงาน ใช้เวลากับครอบครัว แก้ปัญหาของตัวเองให้มันสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี แล้วก็ค่อยเปิดโอกาสให้คนอื่นเข้ามาก็ได้ แต่ก็แนะนำอีกอย่างหนึ่งก็อย่าติดมากค่ะ อย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินนะ ให้ใช้เหตุผลให้มากขึ้น โอกาสที่คุณจะได้พบสิ่งดีๆ หรือว่าประสบความสำเร็จในชีวิตคู่ในเดือนนี้ก็มีมากจริงๆนะคะ ฉะนั้นก็รอไปหน่อยเนาะ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะดีขึ้น แล้วก็ไปในมุมที่คุณต้องการเลย เพราะว่าการมองโลกในแง่ดีของคุณมัน support ให้คุณเนี่ยมองโลกในแง่บวก แล้วก็มีความสุขมากขึ้นสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ช่อง Sissie Gypsy ด้วยนะคะ หรือว่าถ้าอยากเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนี่ย กดติดตามช่อง Sissie Gypsy ไว้ด้วย เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ